กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผม Paksa TOPROPE นะฮะ การครองแชมป์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของเรานักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลก แชมป์รอง หรือว่าแชมป์แท็กทีม แชมป์ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือและการทำงานหนักของพวกเขา ยกเว้น 24/7 นะ ดังนั้นแล้วการครองแชมป์ที่ยอดเยี่ยมครับ จะนำมาซึ่งชื่อเสียงและความรับผิดชอบมากมาย อย่างกุนเทอร์ที่ครองแชมป์อินเตอร์ยาวนานถึง 666 วัน คือแบบนี่มันเลขซาตานชัดๆแต่ว่าเจ้าตัวครับก็สามารถสร้างผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล หรือว่าจะเป็นท่านหัวหน้าเผ่าเจ้าของสร้อยพริกแห้งที่โดนแย่งไปอย่างโรมันเรน ก็สามารถครองแชมป์ยาวนานถึง 1,316 วัน ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในสายอาชีพของเขา แต่เมื่อมีช้าก็ต้องมีเร็ว มีมาก็ต้องมีไป ดังนั้นวันนี้ครับเราจะมาพูดถึง 5 นักมวยปล้ำที่เสียแชมป์โคตรไว บอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เนี่ยไม่นับการ cash in จาก Money in the Bank อะไรแบบนั้น แบบนั้นเนี่ยมันจะเร็วเกินไปหน่อย เราจะพูดถึงการเสียแชมป์ในแมตช์อย่างเป็นทางการ ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คนแรกครับแรนดี้ออร์ตัน 28 วัน เราต้องย้อนกลับไปยาวสักหน่อยสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ ใน Summer Slam ปี 2004 เนี่ย มีการชิงแชมป์ World Heavyweight Champion ระหว่างแรนดี้ออร์ตันและคริสเบนวาซึ่งในวันนั้นเนี่ยแรนดี้ออร์ตันสามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดนับตั้งแต่นั้น จนปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีใครสามารถทำลายสถิตินี้ได้นะครับ ในวันนั้นเนี่ยแรนดี้ออร์ตันได้รับความนิยมอย่างมากในฐานะของแชมป์โลก แฟนๆต่างมองว่าเขาเหมาะสมแล้วที่จะได้แชมป์ แต่อย่างไรก็ตามครับ หลังจากการได้แชมป์เขาถูกหักหลังโดยเพื่อนของพวกเขาอย่างกลุ่ม Evolution ทำให้เขาต้องต่อสู้กับอดีตหัวหน้าของเขาอย่าง Triple H ในศึก Unforgiven เดือนถัดมา ในตอนแรกครับแฟนๆคาดว่า Triple H เนี่ยจะเป็นคนทำให้การครองแชมป์ของ Randy Orton ยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ WWE มีแผนที่ต่างออกไป Randy Orton ครับพ่ายแพ้ให้กับ Triple H และต้องเสียแชมป์จากการต่อสู้ในครั้งนี้ทำให้สถิติการครองแชมป์ของเขาเนี่ยยาวนานเพียงแค่ 28 วันเท่านั้น การพ่ายแพ้ในครั้งนี้ครับสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก เพราะว่าแฟนๆรู้สึกว่า Randy Orton เนี่ยเสียแชมป์เร็วเกินไป แต่ว่ามีรายงานออกมานะครับว่า Vince McMahon เนี่ยมองว่า Randy Orton เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเป็นแชมป์เลยทำให้เขาเสียแชมป์อย่างรวดเร็วนั่นเอง คนที่ 2 ครับเอจ 21 วัน ในปี 2006 ครับเอจสร้างความช็อกให้กับคนทั้งโลกด้วยการใช้กระเป๋า Money in the Bank กระชากแชมป์โลกมาเป็นของตัวเองได้สำเร็จ เขาได้กลายเป็นตัวร้ายที่ยอดเยี่ยมและมีแชมป์โลกเป็นรางวัลของเขานะครับ แฟนๆ ต่างคาดหวังว่าเรทอาร์ซูเปอร์สตาร์คนนี้เนี่ยจะก้าวเข้าสู่ WrestleMania ในฐานะของแชมป์โลก และจะมีเนื้อเรื่องที่ยิ่งใหญ่แน่นอน แต่มันก็หาเป็นอย่างนั้นไม่ หลังจากที่ได้แชมป์เพียงไม่นานเนี่ยเอจก็ได้เสียแชมป์ให้กับจอห์นซีนาครับ หลังจากครองแชมป์มาเพียง 21 วันเท่านั้น โดยการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยเกิดขึ้นใน Royal Rumble และซีนาก็กลายเป็นฝ่ายที่ชนะไป เหตุผลของการเสียแชมป์ที่รวดเร็วในครั้งนี้นะครับก็เพราะว่าใน WrestleMania เนี่ยมีการล็อกคู่ไว้แล้วว่าจอห์นซีนาจะต้องเจอกับ Triple H เพื่อการชิงแชมป์โลก และให้เอจเนี่ยไปมีเนื้อเรื่องกับนักมวยปล้ำคนอื่นแทน ถึงแม้เอจจะมีความไม่พอใจอยู่บ้างครับ แต่เขาก็ไม่ได้ขัดคำสั่งในการทำงานแต่อย่างใด ซึ่งมันส่งผลดีสำหรับเจ้าตัวด้วยในการเลือกทำอย่างนั้น เพราะหลังจากนั้นครับเขาก็ได้แชมป์โลกมากถึง 11 สมัยเลยทีเดียว คนที่ 3 ครับโคดี้โรสเจอูโซ 9 วัน เรื่องนี้เพิ่งเกิดมาไม่นานนะครับ ในปี 2023 ที่โคดี้โรสกลับมาสู่ WWE และเจอูโซครับก็เพิ่งแยกทางจากครอบครัวของเขา ทั้งสองคนเนี่ยร่วมมือกันและสามารถคว้าแชมป์แท็กทีมมาได้ทำให้แฟนๆ หลายคนตื่นเต้นกับเส้นทางที่พวกเขาจะก้าวต่อไปในฐานะของแชมป์แท็กทีม และเรื่องราวของโคดี้โรสครับที่พยายามจะ finish story ของตัวเอง แต่น่าเสียดายที่พวกเขาเนี่ยต้องเสียแชมป์อย่างรวดเร็วให้กับทางของ Judgment Day ทำให้การครองแชมป์ของพวกเขายาวนานเพียง 9 วันเท่านั้น เหตุผลในการเสียแชมป์ครั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าทั้งสองคนครับมีชื่อเสียงมากกว่าที่จะอยู่ในลีกของแท็กทีม โดยเฉพาะโคดี้โรสครับที่ควรจะเดินไปในเส้นทางอื่นมากกว่า ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยโคดี้โรสจะมีเวลาอีกมากกว่าจะถึง WrestleMania 41 และเพื่อที่จะบิวอัพเรื่องราวในการได้แชมป์ของเขา และมันจะเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์มากขึ้น ถ้าโคดี้โรสกับเจอูโซร่วมมือกันในช่วงเวลานั้นนะครับ แต่การตัดสินใจครั้งนี้ครับทำให้แฟนๆ หลายคนเกิดคำถามในการตัดสินใจของ WWE และไม่พอใจกับเนื้อเรื่องที่ออกมาในช่วงนั้น 4. คริสเตียน 2 วัน ย้อนกลับไปในปี 2011 ครับศึก Extreme Rule หลังจากอาการบาดเจ็บของเอจที่หนักหนามากจนต้องประกาศเลิกปล้ำทำให้คริสเตียนขึ้นมาแทนที่เอจในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เขาได้รับความช่วยเหลือในนาทีสุดท้ายและกลายเป็นแชมป์โลกครั้งแรกได้สำเร็จ แฟนๆ ต่างยินดีและพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น คาดหวังว่าคริสเตียนเนี่ยจะได้ก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งใน WWE แต่การครองแชมป์ครั้งนี้ครับก็ไม่ได้ยาวนานอย่างที่หลายคนคาดหวัง หลังจากที่ได้แชมป์เพียงไม่กี่วัน คริสเตียนก็ต้องป้องกันแชมป์ของเขากับแรนดี้ออร์ตันในการอัดเทปของ SmackDown และได้เสียแชมป์ในค่ำคืนนั้นอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มของแฟนๆ ที่รู้สึกว่าคริสเตียนควรครองแชมป์นานกว่านี้เพื่อสร้างเรื่องราวของเขา ถึงแม้หลังจากนั้นในศึก Money the Bank ครับคริสเตียนจะสามารถได้กลับมาเป็นแชมป์อีกครั้ง ด้วยเหตุผลที่แรนดี้ออร์ตันเนี่ยทำผิดกติกา ส่งผลให้คริสเตียนกลายเป็นผู้ชนะแบบได้เข็มขัดไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วใน SummerSlam ครับคริสเตียนก็เสียแชมป์ให้กับแรนดี้ออร์ตันอีกรอบหนึ่งในแมตช์แบบไม่มีกฎกติกา 5. เรย์ มิสเตริโอ 1 ชั่วโมง 46 นาที ในช่วงปี 2011 นะครับ CM Punk เนี่ยได้ออกไปจาก WWE พร้อมกับแชมป์ที่ใหญ่ที่สุด ทำให้ WWE ครับต้องจัดทัวร์นาเมนต์ขึ้นมาเพื่อหาแชมป์คนใหม่ทันที นักมวยปล้ำทั้ง 8 คนเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นะครับ และหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานแล้วเนี่ย สุดท้ายเรย์ มิสเตริโอก็ได้กลายเป็นแชมป์คนใหม่ สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก เพราะนี่คือการได้แชมป์โลกครั้งแรกของเรย์ มิสเตริโอด้วย แต่หลังจากที่เอาชนะไปฉลองและครองแชมป์ได้ไม่นาน จอห์นซีนาก็เข้ามาท้าทายและขอชิงแชมป์จากเรย์ มิสเตริโอไปในทันทีในค่ำคืนเดียวกันทำให้ในช่วงท้ายของโชว์ครับ จอห์นซีนาเนี่ยสามารถเอาชนะเรย์ มิสเตริโอไปได้แบบขาวสะอาดทำให้เรย์เนี่ยเสียแชมป์ในคืนเดียวกับที่เขาได้แชมป์มา และเหตุผลที่เสียแชมป์นะครับก็เพราะว่า CM Punk ที่ออกไปจาก WWE เนี่ยได้กลับมาอีกครั้งและเปิดศึกกับจอห์นซีนาในฐานะของแชมป์ชนแชมป์นั่นเอง ในการครองแชมป์ระยะสั้นของนักมวยปล้ำคนต่างๆนะครับอาจจะมีคุณค่าบ้างไม่มีคุณค่าบ้างก็แล้วแต่คนไป แต่สิ่งเหล่านี้ครับก็เกิดขึ้นทั่วทั้งโลกตลอดเวลา ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ถือแชมป์อย่างภาคภูมินะครับบางคนก็ได้ถือเพียงชั่วครั้งชั่วคราว หรือว่าเป็นทางผ่านให้กับคนอื่นเท่านั้น ในขณะเดียวกันครับก็มีบางคนที่สามารถถือแชมป์ได้อย่างยาวนาน และปฏิบัติกับมันได้อย่างยอดเยี่ยม ก็แล้วแต่ช่วงเวลาของใครของมันแหละนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 5 นักมวยปล้ำที่เสียแชมป์โคตรไวยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ